สวัสดีครับ วันนี้พบกับเฮียกิตนะครับผมอ่าวันนี้เฮียจะมารีวิวสูตรสล็อตนะครับผมที่คำนวณด้วยระบบ เอ ไอ นะครับ มีความแม่นยำกันถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว นะครับผมเข้ามาแล้วนะนี่นะครับมีครบทุกค่ายนะครับ อ่ะเฮียขอเล่นที่โจ๊กเกอร์เกมนะครับ โดยตรงนี้นะครับผมมันจะบอกนะครับเปอร์เซ็นต์ห้องนะครับที่มีโอกาสออก free spin นะครับหรือว่าแจ็คพอตแตกนะครับมากที่สุด นะครับผมอ่าวันนี้เฮียขอเล่นที่ห้องนี้นะครับผมมีโอกาสออกนะครับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมาเลือกห้องสล็อตนะครับให้ตรงกับสูตรที่เราดูไว้ โอเคครับเดี๋ยวรอโหลดสักครู่หนึ่ง โอเคนะครับผมปั่นเลยครับผมไม้แรก โอเคนะครับผมไม้แรกก็ได้เลยนะครับผมเออไม้แรกก็ได้ตังค์แล้วนะครับได้ free spin ด้วยนะครับสิบปั่นนะครับเออปั่นฟรีสิบครั้งนะครับไม่รวมกับเงินที่เราปั่นไปนะครับ โอเคนะครับมาดูกันเลยครับผมปั่นฟรีสิบครั้งตรงนี้นะครับเราจะได้กำไรมาเท่าไหร่ ตอนนี้เรามีกำไรอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ โอเคไม้แรกไม่ได้นะครับยังไม่เป็นไรนะเออ อ่านะครับได้มาอีกแล้วนะครับตอนนี้นะ พันห้าแล้วนะครับผมเออปั่นไปแล้วนะครับปั่นไปแค่สองสามไม้นะพันห้าแล้วนะครับไม้นี้แจ็คพอตใหญ่ด้วยนะครับผมเออ ดูครับผม สี่พัน บาทนะครับผมปั่นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคนะแตกรัวๆครับผมบอกเลยตอนนี้ หกพัน บาทแล้วนะครับเออ แตกอีกไหมแตกอีกไหมอ่าไม้นี้ไม่ได้นะครับยังไม่เป็นไรนะครับฝากนิดนึงนะสำหรับใครที่สนใจนะครับผม add ไลน์มาที่ แอท บี เอ เก้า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  นะครับผมหรือว่า โพสต์นะครับใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับว่าสนใจสูตรนะครับแล้วเดี๋ยวเฮียจะไปตอบให้นะครับดูนะครับระหว่างพูดไปตอนนี้กินมาแล้ว เก้าพันห้าร้อย บาท หมื่นแล้วครับผมโอ้โหปั่นเพียงแค่ไม้เดียวนะครับได้ free spin คุ้มมากครับผมราวนี้ big win แจ็คพอตใหญ่แตกอีกแล้ว นะครับผมหมื่นสองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทแล้วนะครับตอนนี้โอ้โห ยาวๆเลยครับผมแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะใช้ทุนแค่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับได้กำไรมา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับบอกเลยว่าหากใครสนใจสูตรตัวนี้นะเออ add มาเลยครับผม บี เอ เก้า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  นะครับผมสวัสดีครับ